โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์ อินสูง ชาแนลกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Bus Simulator Indonesia นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะแจก mod รถหัวลากเนาะเป็นเครดิตไทยคันนี้นะเครดิตไทยของใครไม่รู้ <laughs> นี่ไง นี่ครับ ดูข้างหลังนะนี่บังฝุ่นเขียนว่า King of Truck นะครับนะบังฝุ่นนะนี่เป็นไง คันนี้ก็มีสองตู้นะระบบของเขา มีตู้ลายนี้แล้วก็มีอีกลายหนึ่งนะ นี่เป็น Hino Mega นะครับนะ นี่ชุดแต่งโครเมียมรอบคันนะจัดเต็มครับผมคันนี้ Hino Mega นะเออ นี่กระจกนาทรงนาซาเต็มเลย นี่ครับตู้ก็จะ อ่าเปลี่ยนได้เป็นสองตู้นะครับนะ อ่า นี่ระบบที่สองเก็บตู้ไปนะครับนะ ระบบที่สามยกหัวฮะเครื่อง พี สิบเอ็ด นะครับสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมมา Hino Mega เรานะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผม นี่จะมีสองตู้ให้เลือกนะครับผม อ่าคันนี้ขับดีนะ โอเคครับ บ๊ายบาย